มาจ้า กินซุปหน่อไม้กับยายเนาะ กินซุปหน่อไม้กับยาย ยายก็จะแบ่งใส่จานเฉพาะเนาะ <coughs> ซุปหน่อไม้ ซุปแล้วนั่นแหละ ซุปแล้วใหม่ๆ ซุปเสร็จยายก็ไปอาบน้ำเนาะ เพราะว่าเข้าครัวมันฮ้อน ยายก็จะกิน คือกินเป็นเมี่ยงนี่เนาะจ้ะเนาะ ผักก็จะมีกะหล่ำปลี แล้วก็เรดคอส <coughs> เรดคอส โอ้ย คอนี่ก็ได้ เรดคอสเนาะ ยายจะห่อเหมือนห่อเมี่ยงเนาะ <coughs> ตักซุปหน่อไม้ใส่ ตักซุปหน่อไม้ใส่ กินค่ะ กินแบบนี้แหละจ้า จั่งแซ่บ ถ้าอยากใส่ข้าวก็จกข้าวเป็นคำใส่ <coughs> ยายก็จะมีเนื้อแห้งทอด ทอดเนื้อแห้งแล้วก็ทอดไข่ แต่ที่ชอบนี่ก็คือซุปหน่อไม้ หน่อไม้ก็เป็นของร้อนเนาะ ถ้าเฮากินนี่ เฮาต้องกินให้มีผักนำ โดยเฉพาะแตงกวา แตงกวามันเป็นผักมีน้ำเยอะ มันจะลดความร้อนลง แล้วแต่วิธีการกินของคนเนาะ บางคนเพิ่นก็จะเอาคำข้าวตุ้ยเอา แต่ยายแหม่มจะห่อผักแบบนี้จ้ะ แซ่บอยู่จ้ะ ของแซ่บอยู่ที่เฮาคิดอยากเนาะ ผักกับกะจานบักใหญ่จ้ะ ลืมเก็บใบมะกอก ใบมะกอกอยู่ปลายซาน ใบมะกอกก็ถืกกันจ้ะ เพราะใบมะกอกมันจะอมเปรี้ยวอมฝาดเนาะ เข้ากันกับซุปหน่อไม้ ผักสังก็มีก็บ่ได้เอามาใส่จ้ะ ก็ไม่เป็นไร รอบต่อไป <coughs> บางคนกินเพิ่นก็จะเอาคำข้าวตุ้ยใหญ่ๆ แบบนี้ ถ้าจะเอาคำข้าวตุ้ยต้องตุ้ยให้ท่วมคำข้าวแบบนี้เนาะค่ะเนาะ มันค่อนข้างจะเส้นยาว เราก็ว่าเราทำเส้นสั้นแล้วนะ มันก็ยังยาวอยู่ นะ กินแซ่บๆ นำกันจ้ะพี่น้องจ้ะ โอเคนะคะ